พร้อมแล้ว บ่ไหว สบายดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง AKHA ZAYO Channel เนาะมื้อนี้เฮาสิมานำเสนอวิถีชีวิตของคนบนดอยนะคือการต้มเหล้านั่นเองทุกคนคือ นี่คือเป็นหม้อต้มเหล้าเนาะคือ อันนี้เฮาสิใส่ดินเหนียวเพื่อบ่ให้อากาศมันเข้าข้างใน คือบ่ให้อากาศมันเข้าข้างในแล้วมันสิกลายเป็นไอน้ำแล้วมันสิมากระทบกับตัวนี้เนาะคือเฮาสิใส่น้ำเย็นน้ำเย็นใส่น้ำเย็นแล้วก็ ให้ไอน้ำมันกระทบใส่แล้วก็เป็นหยดหยดคือมันสิกลายเหล้าสิกลายเป็นเหล้าแล้วก็ออกมาอยู่ตามนี้เนาะ คือนี่จะเป็นผ้ากรองนะเฮาสิได้กรองคือบ่ให้เหล้ามันขาวคือเฮาถ้าเฮาบ่กรองมันเหล้ามันสิเป็นเส้นเหลืองๆมันบ่งามคนแล้วก็มันบ่แซ่บ คือเฮาสิได้กรองเนาะคือ ได้กรองเอา แล้วก็ขั้นตอนทางอีกของการต้มเหล้านี่ก็คือ ขั้นตอนอันละลัดก็คือเฮาสิเฮาสิต้มเหล้าสาลีหรือว่าสิต้มจากข้าวเฮาก็ต้องได้ต้มมันก่อนต้มมันแล้วก็ เฮาสิได้ผสมกับแป้งเหล้าแป้งเหล้าทุกคนเฮาสามารถหาซื้อได้อยู่ตามตลาดเนาะเฮาสิได้ผสมกับแป้งเหล้าแล้วก็สิได้หมักไว้หมักเหล้าไว้อยู่ตาม ถังจังนี้ทุกคนอยู่ถังหยังก็ได้บ่ให้อากาศมันเข้าให้ ขั้นตอนต่อนี้คือให้ใส่ให้ใส่สาลีหรือว่าข้าวที่เราผสมกับแป้งเหล้าไว้แล้ว เรามาใส่แล้วก็หมักไว้ทุกคนให้ปิดใส่ ใส่ ใส่พลาสติกหยังก็มาปิดไว้บ่ให้อากาศมันเข้าเนาะจากนั้นเราก็เราก็ต้องหมักไว้ประมาณ เดือนหนึ่งหาสแปดสแปดมื้อเนาะเราจึงมาต้มเหล้าได้แล้วก็เรามาที่มาใส่อยู่คือขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราหมักไว้ได้ สแปดมื้อหรือว่าหนึ่งเดือนแล้วเราก็ได้เราก็ต้องนำใส่อยู่ในหม้อนี่เนาะ ใส่หม้อแล้วก็เราสิได้ต้มเอาทุกคนแล้วก็ เฮ็ดตามขั้นตอนนี่เลย หลังจากที่เราได้ใส่หรือว่า ได้เฮ็ดตามขั้นตอนทุกๆอย่างแล้วเราก็ได้รอท่าทุกคนมันต้องใช้เวลาโดนเพราะว่านางมันต้องเฮ็ดให้น้ำมันอุ่นก่อนแล้วก็ให้มันเดือดมันจึงกลายเป็นน้ำน้ำหรือว่าเหล้าขาวออกมาใกล้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ได้รอรอทุกคน ตอนนี้เหล้าขาวก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ สดๆเลยทุกคน
ลองซิมมา
แค่กินก็แฮนบดแล้ว บ่ไหว เป็นเป็นจะได้รสชาติ
อืม อ่า เมา
<laughs>
โอ้หอมหอม
คือทุกคนมัน กินแอลกอฮอล์มันจะมาเต็มแต่ว่ามันสิหอมของของสาลีหรือว่าของข้าวตำลังเนาะคือมันสิหอมทุกคน คือ ขั้นตอนการเฮ็ด ตัวนี้เราสิต้มไว้กินเองแต่แต่ว่าถ้าเหลือก็สิสิขายเนาะทุกคนเนาะขาย ขวดอยู่ประมาณสิบสองพันกีบแต่ว่า ขายเป็นเงินหยวนก็สิบหยวนเนาะแต่ว่าเขตเฮาเป็นเขตที่อยู่ใกล้ประเทศจีนเนาะคือเฮาสิใช้แต่เงินเงินหยวนเป็นส่วนหลายเนาะคือส่วนหลายเงินกีบจะบ่ค่อยนิยม บ่ค่อยนิยมหรือว่าบ่ค่อยใช้เลยแต่จะใช้เป็น เงินหยวนเงินหยวนเนาะ โอเค
อ่ะรอซิมอีกทีเบอร์นะ
สิที่ ถ้าชีวิตเทื่อนี้คือสิเมา <laughs>
โอ้
บ่ไหวทุกคนบ่ไหวไป กินบ่เป็น ฮ้อน <laughs> มันฮ้อนอยู่คอเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเฮาสิสิวัดว่าสิวัดเบิ่งว่าเหล้าตัวนี้มันกินองศาเนาะ ปกติแล้วถ้าขายอยู่ตลาดว่าเพิ่นขายนี่ประมาณห้าสิบห้าองศาเนาะโอเคท้าไว้ก่อนเฮาสิไปเอาตัววัดเหล้านะ นี่ทุกคนนี่ก็สิเป็นตัวตัววัดเหล้าขาวเนาะดิ มันสิเป็นหลอดจังซี่เลย ถ้าวิธีวัดก็คือเฮาสิเทเหล้าขาว ที่ที่เย็นแล้วใส่อยู่นี่เนาะแล้วก็เฮาสิจุ่มสิจุ่มมันนี่ลงไปมันสิขึ้นตามมันนี่เลยตามตัวเลขนี่เลย ปกติที่เพิ่นขายอยู่ตลาดก็จะประมาณ สี่สิบห้าหา สี่สิบห้าห้าสิบประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะเพิ่นขายอยู่ตลาด ตัวนี้เฮาสิลองวัดที่เราต้มมันนี่เบิ่งว่ามันจะกี่องศาเนาะ คือคนนี่มันมันนี่มันแตกเนาะ คือนี่มันแตกอยู่อยู่ตลาดนี่อยู่ไกลบ่มีบ่มีขาย คือบ่ได้สั่งมาเนาะถ้าถ้าต้องการก็ต้องได้สั่งมาจากเวียงจันทน์พุ่นเพราะว่าอยู่นี่บ่บ่ขายเนาะ คือแล้วก็ช่วงนี้ก็สั่งบ่ได้ปิดเพิ่นญ้อนโควิด สั่งมาก็ลำบากเลยนี่พอใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อน
ร้อนเฮ็ดเบอร์
คือเฮาสิได้เทเหล้าขาวนี่เป็นหลอดนี่เลยเนาะเต็มหลอด ประมาณครึ่งนี้ ก็สิได้จมอันนี้ลงไปเนาะ อันนี้คือยังบ่ฮู้นะคือกันเหล็ก เหล็กแข็งๆ โอ้ยเหี้ยหมด
นี่นี่ขึ้น ดำไฟแล้วก็ให้หม้อตัวนี้มันหอนแล้วกันถ้าเคยเอามาเนี่ยเนาะนี่ ถ้าเคยมีเป็นเหล่าเนี่ย
ได้แล้วทุกคนประมาณนี้ก็ได้แล้ว
นี่
คือเหล้าตัวนี้มันสีขาวกว่าตัวที่เราซื้ออยู่ตลาดเนาะ คือตัวที่เราซื้ออยู่อยู่ตลาดมันสีเหลืองกว่านะเราก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นได้ผสมผสมอิหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าเราที่เราต้มเองมันจะ
สดกว่า
ขาวแล้วก็ มีความหอมของของเหล้าหรือว่าของวัตถุดิบที่เราหมักไว้นี่มันสิหอมกว่า นี่ทุกคน
โอเคลองใส่เบอร์
ว่าเราต้องเนี่ยนี่ให้มันเย็นเย็นก่อน ถ้าอุ่นอุณหภูมิมันสิขึ้นหลายด้วยเราต้องได้เฮ็ดให้ เหล้าขาวนี่มันเย็นก่อน เราก็รอให้มันเย็นก่อนเนาะทุกคนเนาะจั่งสิวัดอุณหภูมิได้ โอเคตอนนี้เหล้าขาวก็ก็เริ่มเย็นแล้วเนาะเราสิมาแทะอุณหภูมิเบิ่ง ว่ามันสิได้เท่าใดเนาะแทะเบิ่ง เราก็เทใส่หลอดนี้เลย พอดีเป๊ะๆเลย ทางคำนวณวัดได้แล้ว มาเฮียทุกคนโอ้เฮีย นี่ทุกคนโอ้หลายโพดเลยเจ็ดสิบเจ็ดสิบองศาพุ่นนะ ปกติเพิ่นขายอยู่ตลาดนี่นี่ประมาณห้าสิบห้าพุ่นห้าสิบห้าแต่แต่ตัวที่เราตดสดสดๆใหม่ๆนี่นี่ เจ็ดสิบองศาพุ่นนะ คือถ้ากินหลายแล้วมันสิสิเมาไวทุกคน มันมันหลายโพดค่าแอลกอฮอล์มันหลายโพด นี่ ยี่สิบองศาพุ่นนะ โอ้ นี่ตัวนี้จะเป็นเหล้าขาวที่เราที่เราต้มไว้ครั้งที่แล้วเนาะว่าเราสิมาลองว่าเบิ่ง
ห้าสิบพอดี
ห้าสิบทุกคนเนี่ย คือตัวที่เราขายอยู่ตลาดอยู่ห้าสิบนี่แหละ ถ้าหกสิบเจ็ดสิบนี่มันหลายพอถ้าเรากินกินนี่นี่กินขึ้นจอกจะนี่ก็เมาแล้วเจ็ดสิบนี่
โอ้ถ้าฮอลอยนี่โอ้ตายวันเดียวเลยนะ
<laughs> ว่าได้เราฮอตร้อยนี่
เบิ่ง
นี่ทุกคน ห้าสิบครับ ห้าสิบองศานี่
ห้าสิบ
คือนี่จะเป็นตัวละขาวที่เราต้มไว้ครั้งที่แล้วเนาะคือตัวเขาที่กำลังต้มนี่กินบ่ได้แต่ อืมนี่มันเจ็ดสิบองศา อืมคายแอลกอฮอล์มันหลายพอนี่นะ นี่กินได้แล้วนี่นะห้าสิบห้าสิบนี่กินได้แล้วก็ถ้าบางคนนี่กินละกินเหล้าหรือว่ากินเหล้าขาวบ่เป็นนี่ประมาณ สามสิบห้าหาสี่สิบนี่สี่สิบสี่สิบนี่ก็พอดีแล้วสำหรับคนที่กินบ่ได้นี่ แต่ว่าค่าแอลกอฮอล์มันน้อยแต่ว่า นี่นะครับ คือจะขาวเลยนี่ สีเหลืองที่จะมีบ่ค่อยมีเลย นี่เทียบบ่
นี่ ต่างกาเลยนี่
ต่างกัน
สอนจอน ตัวนี้มันเขากวนตัวนี้
อ่า นี่เขาได้ผสมเนี่ยนี่ เบียร์เหล้าขาวที่ออกตำลังนี่มันบ่ค่อยมีความผมแล้วเขาได้ผสมแล้วว่าถ้าบ่ผสมนี่มันกินบ่ได้ทุกคนมันค่าแอลกอฮอล์มันหลายโพด อันนี้ตัวที่เขาผสมแล้ว
ตัวนี้หอมกว่าไม่นานตัว ขาวเขาตัวนี้
เอออันนี้หอมกว่า แต่ว่าอันนี้หอมกว่าแต่อันนี้ก็หอมแต่ว่าหอมปริมาณมันน้อย ความหอมมัน
ตัวนี้มันเป็นมันมีคุณภาพหลายเนาะ
ทุกคนนี่ถ้าเป็นคือแต่ก่อนนี่ตัวที่เราใช้น้ำนี่ถ้าตัวตัว ตัวแต่ก่อนนี่มันสิบ่มีหูตัวนี้เนาะจะเลยเมื่อน้ำมาฮ้อนนี่เราก็ได้ตะเอาตะเอามันยุ่งยากหรือว่าเดี๋ยวนี้นี่มันมีนี่
มันมีทันสมัย
ทางระบายน้ำมีสบายเนาะ เราก็ใส่ท่อน้ำนี่ท่อน้ำแล้วก็ ให้มันไหลไปเองเลย ถ้าถ้ามันฮ้อนแล้วเราก็ได้ตะออกนะแต่ว่าเราใส่น้ำแต่ว่ามันสิบ่ฮ้อนเนาะมันก็ไหลไหลไหลออกอยู่ตลอด ถ้าเป็นคือแต่ก่อนนี่ มันบ่มีหูจังซี่ทุกคนมันสิปิดตรงนี้แล้วก็ถ้ามันฮ้อนนี่เราก็ได้ เอาจอกหรือว่าเอา
ทอนทีม
เอาตะออกตะออกเนาะมันก็ลำบากแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่มัน
มันทันสมัย
สบายแล้ว เราก็ใส่ พอพอเน่านี่มันสิออกไหลสิไหลออกเองเลย
อืม
นี่แหละ นี่คือนี่ทุกคน คืออันนี้นี่เป็น ดินเหนียวเนาะเขาก็เลยแปะแปะไว้แปะไว้เป็นบ่ให้อากาศมันออกมีความดันอยู่ข้างในเนาะความดันแล้วก็คือเป็นไอก็มันไหลเป็นเป็นน้ำขาวมา ถ้าบ่
มัน
ถ้าบ่ปิดนี่ถ้าอากาศมันเข้านี่มันสิเหล้ามันสิบ่ออกเนาะทุกคนเนาะ
มันระเหยออกมา
อืมมันสิออกตามผู้แต่ว่ามันสิบ่ออกเป็นเหล้าเนาะ นี่คือเฮาสิได้เฮาได้เฮาใส่นั่นนี่ ตัวใหญ่นี่เอาจิกต่อสองอัน
ตัวนี้นี่
ตัวนี้ตะโกนเลย
ฟัน ฟันหม้อตัวนี้บ่หอมนะ
อืมนี่บ่ค่อยฮ้อนเนี่ย
แต่ว่า
เอาใส่น้ำอยู่ตลอดนี่มันบ่ค่อยฮ้อน
บ่อนบ่อนที่เราต้มตัวนี้นี่หอมนะ
นี่นี่เราใส่หม้อใหญ่หม้อแกงตัวใหญ่แล้วก็เอามาตักเอาโซดตัวหนึงนี่เราตักออกก่อนแล้วก็มันติดกันแล้วก็ เอาเนี่ยก็เอาจอเอาจอกใส่กันบ่ให้ความดันอากาศมันเข้าอยู่ข้างในเนาะคือเราสามารถต้มได้เลย คน ตัวนี้นี่หม้อนึงนี่มันสิได้เราเข้าจักกิโลหรือว่าจักลิตรเนาะทุกคนเนาะเอาติดลองติดตามมึงเนาะอืม เราใส่เต็มเลยแหละสาลีตัวที่เรามักไว้มันใส่เต็มเลยว่าเขาบ่ฮู้แท้ว่ามันสิได้จักลิตรนะทุกคนลองทาเบิ่ง โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ต้มแล้วแล้วเนาะนี่ ได้ประมาณสองขวดทุกคนสองขวดใหญ่ ประมาณสิบเก้าหาเก้าลิตรประมาณนี้เนาะ นี่ถังน้ำหรือว่าขวดน้ำใหญ่นี่เป็นตัวสิบลิตรเนาะทุกคนเนาะนี่สิบลิตรนี่ตัวนี้มันยังบ่เต็มเนาะ ส่วนตัวสาลีที่เราต้มแล้วนี่ เราสิถิ่มเลยก็ได้ว่า ค่อยสิเอามันออกมาแล้วก็ล้างน้ำนิดนึง ล้างน้ำล้างน้ำนี่ก็เอาไปตากแห้งแล้วไว้เอาไว้ต้มหมูหรือว่าต้มเป็ดนี่กินเนาะทุกคนเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ไผที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้แด่และส่วนไผที่มักสไตล์ชีวิตวิถีบ้านๆก็ฝากกดติดตามให้ด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน